แบบดูโอเค
อุ๊ย เจอเจอเจอวัวตัวใหม่ที่หล่อมาก จี้ จี้อีกแล้ว
ถ้าต้องการ
กำลังจะ
หายากหน่อย
กำลังจะมองมือนั่นแหม่จี้มาอีกแล้วเหรอ
ดูยังไม่ร้ายอ่ะ แต่จะอยู่ได้หรือเปล่าเรื่อง
ไปสองนี้ พี อาร์ ดี อีกแล้วอ่ะ เมื่อวานกับ พี อาร์ ดี เต็มอาญา
แต่อันนี้ก็อร่อยนะมันเรียกว่าอะไรวะ
ดูจี้โต โตไดเนาะบัดนี้
ใส่กับอันนี้แล้วอร่อย
อ่ะ เปิดไปเมื่อกี้นี่แม่ เอาดูเร็ว พอยังพอยังที่สองพอยังหนึ่งสองสามไป
พอที่จะไปซื้อของทอดใช่ปะ มันก็อยากไป
โหดน่ะ
รู้สึกเหมือนจะอิ่ม
เขาขาดยังเขาขาดยัง
เดี๋ยว กะเพราไม่อร่อยอ่ะ
เอารวมกัน เอาอันนี้มาแต่ อืม
ไม่อร่อย
อย่าอย่าอย่าให้เขาโจมตีเลย พี อาร์ ดี นี่คือ บ้านดังเหรอ ว่าแต่จะบ่ให้เดินล่ะ เอาแน่บ่เห็น เอา คือบ่บอกให้มันเร็วกว่านี้ล่ะ
เอาลงมา กินกินเหลือเป็นข้าวต้มเลยนะ
ให้ขนุนกินเนี่ย
อืม
ให้ขนุนกินต่อเลยข้าวต้ม
ระวังระวังระวัง
จะได้อร่อย
เจ็บ
รอลูกอมดาวคือกัน เอาคือสิมีหลายแท้เนาะ ดูสิ เจออีกแล้วว่า มาจากบ้านเดียวกันใช่ไหม ไอ เอ็ม ขอไปส่องนะ อินโดเหรอ เอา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 ให้สวัสดีก่อนแน่เถอะ เจอแต่ตึงตึง ตึงเกิน เจองัวไม้สองหลอกเลยเลย คนแรกเท่ากับ ใคร ผู้ใดเดินคนแรก คนนี้เหรอ บ้านท็อปเลยเหรอ ท็อปเลยเหรอ รอพี่ประวิตร สีแดง นี่ไง สีแดง ไปส่องเลย อ่ะส่อง บ้านท็อปอ่ะหนึ่ง แล้วก็สอง ส่องส่องสีน้ำเงินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสียใจ เล่นกันรวดเร็วมาก โอ้ จะแมนไม่ดี ไม่ดีขี้เกียจเอาไปกินหญ้า จบกับคำตอบ จบกับคำตอบอ่ะ อุ๊ย ไม่มีใคร ไม่มีใครตอบรับแปลว่า กู้เลยเหรอ ทั้งที่ปล่อยลงก็คือ โอ้ เอาไปเชือดคนอื่นหุ่นเด้อ นี่สิมาเอามาเสือดหยัง เอา เอาตัวอะไรมาก็ได้ ไม่ต้องไป ไม่ต้องเอาวัว ตัว ตัวไหนก็ได้ ถ้าจะเอามาเชือดนั่นง่ายมาก เอาเป็ดมาเล่นเลย เร็ว เอาเป็ดมาเล่นเลย จบจริง
ไปละ
โอเค
ตังค์ก็ไม่มี
ฝากกด โอเค เยี่ยม โอเค โอเค เยี่ยม โอเค ทำไมอ่ะ โค้ดลับอีกแล้ว โค้ดลับอีกแล้ว แมนบอ แล้วเขาไม่ตอบเลยนะ มันคือ มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย ทำให้เราตุยเร็วกว่าเดิมไหมนี่
หมุนเอาแป้งกรอบอย่างเดียวนะ
ฮะ
ไม่มีไม่เอานะ
ห้าบาท ห้าบาท ห้าบาทสิบบาท คิดถึงเกมนี้มากเลิกเล่นไปสองปีแล้ว เอ้า คุณพี่โหลดมาใหม่ทันที เอาจบเหรอ จบ ทำ